J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆเรื่องสีนะคะ เด็กๆรู้จักสีบ้างไหมคะ อ่า ยกตัวอย่างเช่นสีอะไรบ้างนะคะ อ่า สีเหลือง สีชมพู สีแดง แต่วันนี้ครูแพมจะมายกตัวอย่างสีให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สีแรกนะคะก็คือสีอะไรนะคะเด็กๆสีแดง ใช่แล้วค่ะ สีแดง สีต่อไปนะคะ สีเขียว สีเขียวเสร็จแล้วสีอะไรต่อคะเด็กๆ สีม่วง สีม่วงเสร็จแล้วมีสีอะไรบ้างนะ สีม่วงแล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเสร็จแล้วสีอะไรต่อคะ เด็กๆรู้จักสีอะไรอีกคะ อ่า สีน้ำเงินแล้วก็สีส้ม สีส้มแล้วก็สีชมพู สีชมพูมีสีอะไรอีกคะ สีเหลือง สีเหลืองแล้วก็สีน้ำตาล สีต่อไปนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูหน่อย อ่า สีดำ สีดำเสร็จแล้วสีอะไรนะคะ สีคล้ายกับสีดำเลย สีเทา สีเทาจะสีอ่อนกว่าสีดำใช่ไหมคะเด็กๆอ่า สีต่อไป สีนี้เป็นสีที่สว่างมากๆเลยคือสีอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นั่นคือสีขาว ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาดูตัวอย่างสิ่งของต่างๆตามสีนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่สีแรกเลยนะคะ สีอะไรคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ สีแดง คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะว่าสิ่งของต่างๆที่มีสีแดงมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ อะไรคะเด็กๆ เด็กๆเห็นอะไรบ้าง อ่า ใช่แล้วมีแอปเปิ้ล มีลูกโป่ง มีเสื้อ มีมอเตอร์ไซค์ มีถังขยะ ต่อไปนะคะ สีเขียว เรามาดูตัวอย่างสีเขียวกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆคุ้นอะไรไหมคะ อ่า เรามาเริ่มกันเลยมีอะไรบ้างนะคะ มีใบไม้ มีถังขยะ มีกบ มีเต่า สีต่อไปนะคะ สีม่วง มีอะไรบ้างนะคะ อ่า มีมะเขือม่วง เด็กๆเคยกินไหมคะ มีมังคุด มีองุ่น มีกะหล่ำปีสีม่วง ต่อไปนะคะ เป็นสีฟ้า เรามาดูสิคะว่ามีอะไรบ้าง อ่า มีถังขยะ มีกางเกง มีกระเป๋า มีอะไรอีกคะ อ่า มีดินสอ สีต่อมานะคะ สีส้ม สีส้มมีอะไรบ้างคะเด็กๆ มีแครอท อ่า แครอทมีประโยชน์นะคะ เด็กๆต้องรับประทานบ่อยๆนะคะ มีส้ม ใช่ ส้มก็มีประโยชน์ค่ะ มีวิตามินซี มีอะไรอีกคะ มีถังขยะ มีถุงเท้า มีหมวก สีต่อมานะคะ สีชมพู มีอะไรบ้างคะ มีแมงกะพรุน มีรองเท้า มีเก้าอี้ มีกระเป๋าเดินทาง ไว้ใช้ยามเดินทางใช่ไหมคะ สีต่อมานะคะ คือสีเหลือง เด็กๆรู้จักสีเหลืองไหมคะ อ่า คุณครูจะยกตัวอย่างให้นะคะ มีอะไรบ้างคะ มีร่ม เวลาฝนตกเด็กๆต้องใช้ร่มกันนะคะ มีรถตู้ มีอะไรคะ มีฟักทอง ฟักทองมีประโยชน์นะคะ เด็กๆต้องกินบ่อยๆนะ มีอะไรคะ มีเลมอน เลมอนมีรสชาติเป็นยังไงคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีรสเปรี้ยว สีต่อมานะคะ คือสีน้ำตาล มีอะไรบ้างนะคะ ครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ มีโต๊ะไม้ มีบ้าน มีช็อกโกแลต เด็กๆรู้จักช็อกโกแลตไหมคะ เวลารับประทานแล้วเด็กๆต้องแปรงฟันนะคะ ไม่งั้นจะทำให้เด็กๆฟันผุ มีอะไรอีกคะ มีไอศครีม สีต่อมานะคะก็คือสีดำ สีดำมีอะไรบ้างคะเด็กๆ อ่า มีน้ำหมึกไว้ใส่เครื่องปริ้นใช่ไหมคะ หรือว่าใช้เขียนใช่ไหมคะ มีถุงขยะ มีพัดลม มีรถยนต์ สีต่อมานะคะ สีเทา มีอะไรบ้างนะคะ มีปืน มีเสื้อแขนยาว มีเฟือง เด็กๆรู้จักเฟืองไหมคะ อ่า เฟืองนะคะ ก็คือสิ่งที่ใช้ในการในเครื่องยนต์นะคะ เด็กๆ ต่อไปนะคะก็คือตะปู สีต่อมานะคะ สีขาว สีขาวเด็กๆรู้จักอะไรที่เป็นสีขาวบ้างคะ อ่า คุณครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ มีอะไรบ้าง มีกระดาษ เอ สี่ อันนี้เด็กๆเคยใช้ใช่ไหมคะ มีกระดาษชำระ มีอะไรอีกคะ มีถุงพลาสติก แล้วก็มีแกะ
อ่าเด็กๆค่ะหลังจากที่เด็กๆเรียนรู้เรื่องสีไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเมย์มีการบ้านท้ายคลิปนะคะ คุณครูเมย์นะคะจะให้นักเรียนนะคะ ระบายสีผลไม้ตามความเป็นจริงนะคะ นั่นก็คือสตรอเบอรี่ของเรานะคะ เป็นสีอะไร สีแดงหรือเปล่าอ่ะถ้าเกิดเป็นสีแดงนะคะครูเมย์ก็หยิบสีแดงแล้วคุณครูเมย์ก็จะทาลงไปที่ ผลไม้สตรอเบอรี่อันนี้เลยอ่ะครูเมย์ก็จะค่อยระบายระบายนะ เด็กก็หยิบเปิดใบงานระบายพร้อมไปกับคุณครูเมย์เลย โดยคุณครูเมย์นะคะ นี่หยิบสีแดง ระบายไปที่สตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ อ่ะเด็กก็ระบายนะคะ กดสีแรงๆเลยนะคะ กล้ามเนื้อมือของเด็กๆจะได้แข็งแรง กดให้เกิดสีเข้มๆแบบครูเมย์เลยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะครูเมย์ก็ระบายเสร็จแล้วสตรอเบอรี่ของเรา ต่อไปนะคะคุณครูเมย์ก็จะใช้สีเขียวนะคะ ระบายตรงนี้ เด็กๆก็ระบายไปพร้อมกับคุณครูเมย์เลยนะ อ่านี่สตรอเบอรี่ของครูเมย์ก็เสร็จแล้ว ต่อมาอันนี้คืออะไรคะเด็กๆคะ อันนี้นะคะคือมะม่วงนั่นเองนะคะ แล้วมะม่วงเป็นสีอะไร ใช่ค่ะมะม่วงเป็นสีเขียวนี่ครูเมย์ก็หยิบสีเขียวมาครูเมย์ก็จะระบาย ลงไปที่มะม่วงเลย เด็กๆค่อยๆระบายนะคะเนี่ยครูเมย์จะระบาย ให้ดู นี่ค่ะครูเมย์ก็ ระบายมะม่วงเสร็จแล้ว นี่ ต่อไปนะคะ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆคะอันนี้นะคะคือองุ่นแล้วองุ่นเป็นสีอะไร ก็คือสีม่วงนั่นเองนะคะ นี่ครูเมย์ก็เตรียมสีม่วงเอาไว้แล้วครูเมย์ก็จะระบายไปที่องุ่น ลูกกลมๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะครูเมย์ก็จะระบายให้เต็มเลย อย่าให้มีสีขาวนะคะ เด็กๆระบายให้เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นครูเมย์ก็ใช้สีเขียวนะคะ ระบายใบของมัน นี่นะคะเราก็ ระบายสีเสร็จแล้วนี่นะคะเด็กๆค่ะเด็กๆอย่าลืมระบายตามสีความเป็นจริงนะคะสตรอเบอรี่มีสีแดงมะม่วงเป็นสีเขียวแล้วก็องุ่นนะคะเป็นสีม่วงนะคะ อาการบ้านวันนี้นะคะครูเมย์ก็พาเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมระบายสีตามคุณครูเมย์นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะช่วงนี้คุณครูเมย์ต้องไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And